สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เริ่มวันที่หกนะครับ ผมจะย้ายแนวทางตัวเลขนะครับผมนะ ไปลงที่ช่องสำรองอาจารย์ไก่เลขเด็ดนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปกดติดตามช่องสำรองกันไว้นะครับ สามารถกดติดตามนะครับ ผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผลแนวทางฮานอย ชุดแยกเมื่อวานนะครับผมนะ อ่าเข้าตัวเจาะฮานอยปกตินะครับผมนะ ส่วนฮานอย พิเศษและฮานอย วี ไอ พี นะครับ ก็ อ่าหลุดไปนะครับผมเนาะ ส่วนฮานอยชุดรวมนะครับผมนะ เข้าตัวเจาะฮานอยปกตินะครับ และ อ่าเข้าเลขฟันนะครับผมนะฮานอย วี ไอ พี นะครับผม แนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกสี่นะครับผมเนาะ รอบฮานอยพิเศษนะครับเลขเด่นนะครับผมนะ เก้าและสองนะครับ ตัวเจาะนะครับผมนะ เก้าสามนะครับ เก้าสี่นะครับ เก้าศูนย์นะครับ เก้าห้านะครับ สองห้านะครับ สองสี่นะครับ สองสามนะครับ และสองหกนะครับ เลขสามตัวนะครับผมนะ สองเก้าศูนย์นะครับ สองเก้าเจ็ดนะครับ เก้าสองหกนะครับผมนะ เล็กเด่นฮานอยพิเศษนะครับ ฟันเก้ามาให้นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยพิเศษนะครับ ฟันเก้ามาให้นะครับ ฮานอยปกตินะครับผมนะ เลขเด่นนะครับ ห้าและเก้านะครับผมนะ ฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นห้าและเก้านะครับ ตัวเจาะนะครับผมนะ ห้าแปดนะครับ ห้าหกนะครับ ห้าเจ็ดนะครับผม ห้าสี่นะครับ เก้าหกนะครับ เก้าเจ็ดนะครับ เก้าสี่นะครับ และ เก้าสองนะครับผม เลขสามตัวนะครับ ห้าเก้าสองนะครับ ห้าเก้าเจ็ดนะครับ เก้าห้าหกนะครับผม เลขเด่นฮานอยปกตินะครับผม ฟันห้ามาให้นะผมนะ เลขเด่นฮานอยปกตินะครับฟันห้ามาให้นะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับผมนะเลขเด่นสองและหกนะครับ ตัวเจาะนะครับผมนะหกสามนะครับ หกศูนย์นะครับ หกแปดนะครับ หกสี่นะครับ สองห้านะครับ สองสี่นะครับ สองหนึ่งนะครับ และ สองเก้านะครับผมนะ เลขสามตัวนะครับ หกสองหนึ่งนะครับ หกสองเก้านะครับ สองหกศูนย์นะครับ เล็กเด่นนะครับผมนะฟันสองมาให้นะครับผมนะ ฮานอย วี ไอ พี นะครับเลขเด่นฟันสองมาให้นะผมนะ ฮานอยชุดรวมนะครับผมนะอ่า ช่วงนี้ก็เดินดีนะครับผมนะ เข้ามาอย่างน้อยนะครับผมนะสองน้อยนะครับผมเนาะ ฮานอยชุดรวมก็ให้เน้นรอบฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นะครับผมนะ เล็กเด่นนะครับผมหกและเก้านะครับ ตัวเจาะนะครับผมนะ เก้าศูนย์นะครับ เก้าสองนะครับ เก้าห้านะครับ และเก้าเจ็ดนะครับผม หกศูนย์นะครับ หกสองนะครับ หกห้านะครับ และหกเจ็ดนะครับผมนะ เลขสามตัวนะครับผมนะ หกเก้าสอง หกเก้าเจ็ด เก้าหกศูนย์นะครับผมนะ เลขเด่นชุดรวมนะครับผมนะ ฟันเก้าให้นะครับผมนะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองกันไว้นะครับนะตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์นะครับเริ่มวันที่หกนะครับผมจะย้ายแนวทางนะครับไปลงที่ช่องสำรองนะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ